สวัสดีครับ
สวัสดีครับนักกมลสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เราเจอกับน้าแป๊ะ
ครับ
น้าแป๊ะฟาร์ม MU-X
ฟาร์ม MU-X ครับ
อีซูซุ เมโทร
เมโทรหัวลำโพงครับครับ
หัวลำโพงฟาร์มยีราฟน้าแป๊ะ
ฟาร์มยีราฟ
วันนี้รุ่นไหนครับน้าแป๊ะ
เป็นรุ่นวันนี้นะแป๊ะเอามาให้น้ากมลจัดให้นะฮะเป็นรุ่น
ครับ
MU-X All New 2022 1.9 Elegant ครับ
ตัวนี้เป็นตัวท็อป
ตัวรองท็อปครับรองท็อป
อ๋อรองท็อปของ 1.9 ใช่ไหมครับ
1.9 ครับ
อ๋อ
สีขาวมุก
คือ สีขาวมุกตัวใหม่ใช่ไหมนะแป๊ะครับผม
ใช่ครับ ครับ แต่ตอนนี้จำไม่ได้แล้วเพราะน้าจัดเรียบร้อยหมด
อ๋อครับผมก็
แต่ไม่รอเลยครับ
ลำนี้มาทำอะไรบ้างครับจาก รู้สึกว่าลูกค้าจะมารับรถวันของวันนี้
วันสองวันนี้ลูกค้าจากนครสวรรค์ครับ
นครสวรรค์ครับผมตัวนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นโตโยครับเป็นตัวจากเกอร์สีดำคุมโทนดำนะแป๊ะ
โตโย ดุเลยนะฮะ
ดูเลยคุมโทน
อันนี้ขอบเท่าไหร่นะ
ขอบ 20 ครับ
20
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลนโซ่แท้นะฮะตัว
เลนโซ่แท้
จากเกอร์นะฮะส่วนในเรื่องของยางลูกค้าเลือกใช้ยางเป็นโตโย ST3 โตโย
โตโย
ST3 นี่จริงๆนะแป๊ะตัวนี้เป็นยางญี่ปุ่นนะฮะตัวนี้
เกาะดีแน่นอน
โอ้โหแน่นอนเลยครับตัวนี้จะเป็นตัวตอบโจทย์สำหรับ รถ SUV หรือว่า PPV ครับตัวนี้จะเป็นตัวรีดน้ำค่อนข้างดี
อ๋อ อืม
เนื้อยางความเปายางน่าจะนิ่มมากครับ
อืม
ดีมากเลยตัวนี้
จบเลยนะฮะ
โอ้จบหล่อครับตัวนี้ก็คือน่าจะเป็นทรงเดิมๆเนาะ
ตรงเดิมๆครับ
ทรงเดิมๆ
ลูกค้า request มาแบบอยากได้แบบนี้
อ๋อครับผมก็ถ้าอยากจะเติมช่วงล่าง
ครับ ดีไม่ดีคุณเอิญดูอยู่นะฮะ
ก็ได้
FC น้าเหมือนกัน FC นะแปะด้วย
เหรอ ครับผม ลำนี้ก็ เลือกเป็นคิ้ว
คิ้วดำด้าน
คิ้วดำด้านเพราะว่าคิ้วดำด้านนี่น่าจะ คล้ายๆกับล้อสีดำด้าน
ล้อสีดำด้าน
ก็คือลงตัว
มีที่น้าเท่านั้นนะครับ
ใช่ครับเฮ้ยนะแป๊ะ
<laughs>
รู้สึกว่าลูกค้า
อันนี้สะท้อนแสงนะฮะเนี่ยบ๊อบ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 
สะท้อนแสง ตัวนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นตัวคาร์บอนแท้นะคือแบรนด์ผมเองครับคือเป็นหุ้มตัวนี้
คาร์บอนแท้ ครับ
คือจริงๆนะแป๊ะจะมองได้ว่าคือตัวนี้จะเข้ารูปเข้ารอยมากเลยเพราะว่าจะเป็นงานชิ้นคาร์บอนแท้นะ
อืม
ตัวนี้ราคาไม่แพงนะแป๊ะ
ไม่แพงฮะเห็นใส่เข้าไปพอดีเลย
ไม่แพง ใช่พอดีเลย
หล่อเลย
วันนี้นะฮะเดี๋ยวเรา
เข้ากับอะไรฮะนะนี่เข้ากับอะไรมากเลย
โอ้โห นี่เลยครับตัวนี้ก็จะเป็นงานคาร์บอนแท้ลาย F1 นะ
อ่า
อันนี้นะฮะสำหรับเอาโอ้โหนี่เลยตัวนี้ต้องเข้าแล้วนะแป๊ะ
เข้ากับ ลำ ใช่ครับลำแรกนะฮะ
ลำแรกเลยคือจริงๆแล้วตัวนี้ก็จะเป็นฝากระโปรงนะฮะตัวล่าสุดก็จะเป็นตัว ทรง A
ทรงเอ บายที่ไหนนะครับ
KM Racing นี่ไงนะแป๊ะ
ของน้าเองนะครับ
ช่ำๆครับช่ำๆเลย
KM Racing ฮะ
ใช่ครับใช่ครับตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะบอก
เหมือนใส่ไปแล้วเหมือนรถแข่งเลย
ใช่ครับตัวนี้นะโครงสร้าง ผมรับประกัน 1 ปีลอกเหลืองคือเคลมฟรี
ฮะ ผมเท่าที่ผม
นะแป๊ะจะฟังเสียงได้เลยนะก็คือจริงๆแล้วถ้าฝากระโปรงถ้าโครงสร้างดีนะ
ใช่
นี่เลยครับคือเป็นคาร์บอนที่ว่าเคลือบแล้วคือเอานี่นะ
แข็งแข็ง
มาตรฐานแน่นอน
มาตรฐานแล้วก็ผมดูรายละเอียดแล้วมันจะมันเงาเรียบร้อยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับคือตัวนี้ก็คือน่าจะเป็นผมจะปั้นมาเป็นทรง A นะ
ดูช่องไฟอะไรก็เรียบร้อยนะครับ
ใช่ครับก็คือเส้นสา
เดี๋ยวผมเปิดหน่อย
ยตรงนี้นะเส้นสายตรงนี้ก็คือจะเข้ารูปเข้ารอยมากเลยครับตัวนี้เลยนี่เลยโอ้โหนี่ต้องโชว์
เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ ต้องโชว์ครับของดีต้องโชว์นะ
นี่แหละครับ น้าแป๊ะครับก็คือจริงๆแล้วผมจะบอกให้ก็คือฝานะฮะถ้าจะได้มาตรฐานจริงนะฮะ
อ่า
โครงสร้างต้องมาจากข้างในครับ โครงสร้างต้องดี
โอเคเลยฮะ
ใช่ครับโครงสร้างต้องดีแล้วก็คือ
แล้วงานเรียบร้อย
ผมจะมีเพจของผมด้วย
อืม
มีเพจของผมคือการันตี
เป็นเหล็กเลยนะฮะ
ใช่ครับคือการันตีโครงสร้างของชิ้นงานออกมาจากโรงงานเราจะต้องมี QC มาตรฐานแน่นอน
อ๋ออันนี้คือตรวจสอบแล้ว
ตรวจสอบแน่นอนครับคือตัวนี้นะฮะคือรับประกัน1 ปี วัยรุ่นทรง A
ส่ง โรงงานนี้ทำให้กับน้า
ใช่ครับใช่ครับ
ทำให้กับ รถนำเข้าด้วย
ใช่ครับใช่ครับก็คือมาตรฐานแน่นอนก็คือตรงนี้โรงงานตรงนี้ก็คือน่าจะเป็นโรงงานที่มาตรฐานที่ทำส่งออกอยู่แล้ว
มาตรฐานแน่นอน ครับ
ก็เพลินผมไม่รู้จักก็คือก็เลยต้องทำให้ผมมาก็คือผมก็เลยตั้งชื่อเป็นทรง A
อืม
วันนี้ MU-X ฟาร์มยีราฟนะแปะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ลูกค้าอีก2 วันนะแปะต้องใช้วิธีกดอย่างนี้นะครับกดตรงนี้เลยครับคือตรงนี้คือจะค่อนข้างที่จะแข็ง
กดเลยอ๋อ นะแป๊ะ
นี่กดได้เลยครับ
น้าแนะนำเลยโอเคครับ
กดตรงนี้ได้เลย คือถ้าชิ้นงานดีนะแปะ
<laughs> มันจะตึบพอดีนะฮะ
ใส่น็อต ใช่ใส่น็อต2 ตัวปุ๊บกดลงได้เลยอันนี้คืองานมาตรฐาน
อ๋อ เราไม่ต้องมา ตั้งใหม่
ใช่ครับ นี่ก็จบหล่อเดี๋ยววันนี้ก็คืออีก2 วันลูกค้าจะมารับรถ
ใช่ครับ
อ๋
อันนี้มีแรปหลังคาด้วยครับ
อมีรับหลังคาด้วยอันนี้เป็นของอะไร
อันนี้จากบายโฆษณาให้พี่ตู่หน่อยฮะอัลติเมทครับ
อ๋อ อัลติเม
เป็นรถนำเข้าจากเกาหลี
ทใช่ไหม อ๋อตัวนี้ใช่ไหม
เอ้ยไม่ใช่ฮะโทษฮะเป็นฟิล์มเป็นสติ๊กเกอร์นำเข้าจากเกาหลี
ตั้งแต่นี่เลยใช่ไหมนะแป๊ะ
ใช่ฮะตั้งแต่นี่เลยของอัลติเมทฟิล์ม
โอ้สวยมากได้งาน อ๋องานสวยมากครับงานสวยมากเลย
ครับ ใช่โรงงานอยู่ลำลูกกาคลอง 7เนี่ยครับ
ลำลูกกาใช่ไหมโอ้ใกล้ๆร้านผมเองเลย
ใช่ ใกล้ๆเลยฮะแต่คันนี้ติดฟิล์มก็อัลติเมทรับประกัน10
นี่ครับ
ปีอันนี้ wrap หลังคาก็ของอัลติเมท
อัลติเมทเหมือนกัน
ใช่ครับ
นี่นะครับของดี
ผู้เชี่ยวชาญ
มาตรฐาน ของดีมาตรฐาน ตัวนี้ก็ใช่ไหมนะแป๊ะอันนี้ก็ติดมาเหมือนกันใช่ไหม
นี่ข้อหมดเลยครับ
อ๋อครอบมาเหมือนกันใช่ไหม
ที่เป็นของฟิล์มเป็นของสติ๊กเกอร์หมดเลย
ครับผม
รอเลยครับ
คือจริงๆแล้วถ้าจะซื้อรถ ถ้าจะมองได้เลยก็คือจริงๆแล้วเมโทรจะมีตัวนี้
ใช่ครับ
เป็นสัญลักษณ์ของเมโทร
เป็นตัวปั๊มฮะนายสั่งปั๊มแล้วก็ติดเลย
ตัวนี้ใช่ไหม
ครับเป็นเอกลักษณ์เลยฮะ
ครับผมเพราะฉะนั้นครับมาตรฐานแน่นอน นี่เลยของจริงเลยครับสาย MU-X
ตอนนี้มิวนะฮะกำลังทยอยเข้ามานะฮะ
ครับผม
ยังไงรอน้าแป๊ะหน่อย
รอนิดนึง
รอนิดนึงนะฮะรอนิดนึง
ใครที่ติดตามน้าแป๊ะนะครับตามคิวแน่นอน
เพราะเดี๋ยวน้าแป๊ะจะแชร์เข้าไปที่ Isuzu MU-X Family Club Thailand ของเรา
ได้รถแน่นอน
ได้รถแน่นอนยังไงรอหน่อย
ก็จะมีลูกค้าที่รอที่จะมาแต่งกับผมอีกหลายคน
หลายคันเลยครับหลายคันเลยต้องน้าเท่านั้นครับ
หลายคันเลย ครับผม ครับผมก็อาจจะช้านิดนึงนะครับแต่น้าแป๊ะมั่นใจว่าอาจจะตอบไม่ได้ว่าได้วันไหนแต่ได้ทุกคนแน่นอน
น้าเบอร์หนึ่งอยู่แล้ว ช้านิดนึง ครับ ได้ทุกคนแน่นอน
ครับผมก็
ยังไงผมฝากเบอร์หน่อย
ฝากเบอร์น้าแป๊ะหน่อยครับ
มีอะไรโทรหาน้าแป๊ะได้นะฮะ 0995159263 ครับ
ครับ ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับน้าแป๊ะฟาร์ม
ฝากติดตาม
MU-X นะครับอีซูเมโทรหัวลำโพง
ใช่ครับ ฮะฝากติดตามน้ากมลด้วยนะแป๊ะด้วย
ครับสำหรับคลิป ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณน้าแป๊ะด้วยนะครับครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ